นี่ดี
อ๋อ
ยอดวิวทะลุ
อ่า ได้หมื่นได้หมื่นบ่ ได้หมื่น เดี๋ยวน้องง่วงน้องง่วง
นี่แหละครับเขาเรียกว่าช่าง
น้องวัวเข้าน้องวัวเข้า เออโอ้
แล้ว
แน่นอนไหม
ไทยพลัง
แข็งแรงอีหลีวะ วัยรุ่นบ่
ไม่หลุดอยู่
<laughs> วัยรุ่นแรกแย้มบ่
แล้วไปแช็คหาอีกโอ้อยู่อยู่
วัยรุ่นวัยรุ่นแรกแย้มเออมาดูช่างเคาะเรา งาน ก็จะเยอะหน่อย ข้อของเรา ดูช่างหน่อยช่างหน่อย ดูช่างหน่อยเคาะ กระบะ นี่เห็น รถ ชนมาด้านข้าง ทำใหม่ทั้งคัน อืม อันนี้ก็เป็นช่างวัด วัดขอ ผู้ติดตามหน่อยสัก ห้าพันคน ครับงานประกัน งานประกันของเรา ครับ ในช่วงล่างกำลังดึงดัน มาชนด้านนี้มา ดัดคันซีดึงคันซีนะครับ อ่า ชนหนัก ชนหนักเหลือเกิน <laughs> จังหวัดบอกชนแม่นจัง งานเนี้ย ไม่รู้จะชนยังไงแล้วเนี่ย ชนหนักชนเบาเนี่ย อ่าช่างวัดบอก ชนแม่นเหลือเกิน อืม หนักเหลือเกินช่างวัดบอก กำลังดึงกันซี อ่า อ่าตีเลยตีเลยเดี๋ยวโดนกันได้ล่ะ เออ ไม่เด้งโดนกันได้ล่ะ <laughs> ว่านี่ไหม อันนี้ก่อนไหมฟงด้องใส่กัน <laughs> ติดหน้าผาก แตก นี่มันเป็นน้ำหาหมออีกเนี่ย กำลังดึงอยู่ตึงเลยเนี่ย <laughs> มันอ่อนนะมันดึงแล้ว
อ่อนแล้ว
อืมอ่อนไม่อ่อนดูอ่อนไม่อ่อน อ่า อ่าอันนี้งาน เคาะงานดึง อันนี้งานกระบะ งานกระบะ ของเรา ครับ อืม งานเคาะงานดึงงานกระบะ ครับ เรา ขวา ซ้าย ให้ ส่วนอันนี้ก็ แท็กซี่กันชน ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแม็กไลเนอร์อันนี้เปลี่ยนออกนะครับของลูกค้า เพราะเราเปลี่ยนให้อย่างเดียวนะครับประกันอนุมัติมา เปลี่ยนให้นะครับเพราะมันฉีกครับ ครับ อันนี้ก็ กันชน แท็กซี่ อันนี้ชนด้านหน้ามา เปลี่ยนให้อย่างเดียวครับ ฝากระโปรงบุบ เข้าไป ครับ อ่า ประกันอนุมัติเราก็จัดให้เลยเอ้าชิ้นมันคงมา อ้าว ชิ้นมันคงคือบ่ได้ ไปคุ้มราคา ฮึ
เขาถึงมาเบิ่ง
บ่พอคอยมาเบิ่งบ่ อืมนี่เดี๋ยวรอพนักงานมาดูนะครับ อันนี้ โดนเข้าไปนู่นแผงแอร์นะครับ อันนี้เราเสนอเปลี่ยนให้นะครับ แผงแอร์ กันอนุมัติเราก็จัดซ่อมให้เลย ตามประกันอนุมัตินะครับ พวกเรา ทำตามเงื่อนไขของบริษัทประกันนะครับ การอนุมัติมา ให้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ บางทีงานมัน
ทั้งแก๊สกับทั้งหน่อยเอ็ด
ต้องรอ ฮะ อ้าวน้อยบ่เนี่ย
หน่อย
โอ้ยมันไงอยู่ น้อยมันก็ต้องน้อยกว่านี้
มาสิยกไป
<laughs> อ่าถังแก๊ส เหมือนแล้วนะ บอกแต่เยอะเล่นไปล่ะ
นั่งไม่เห็นหน้าเลย
อ๋อ อืมอืม อ่าไปแล้ว หมดแล้ว ครับ เราก็ เราไปดูทางโน้น ขั้นไหน
เอาไปคุ้มไหม
ขั้นไหนเนี่ย
จะได้ออกจอบเพชร
ขั้นไหน
แอริส รถจอดแล้ววันเสาร์
กรุงเทพป่ะ
วิยะ สองชิ้น
ปวิยาป่ะ
เอกสารครบไปแล้ว
รถรถที่ไหน
อยู่นี่แหละจอดอยู่นี่สีทอง
อ๋อ
มันเป็นมีงานแผล
บ่โอ้ยงานใหญ่
สองชิ้นเองเนี่ยนะ มันแต่แล้วมันสิมีเมืองไทยนำ
บ่
เออ
อ๋ออ๋อ
จะได้ออกจอบ
เพราะฉะนั้นท่านเมารถอยู่
ผู้ใด
เพราะฉะนั้นล่ะ
ว่า
อืมเดี๋ยวเรามาจังคุยกับเรา ห้องกับบ่อยากเอียงกับเรามากมายเลย
แล้วเงินมันขอเราไป
เออมันไม่ขอความขึ้นมาดิ
มันโดนเลยดิ
ไปยังว่านั่นแหละเดี๋ยวถามไอ้ป่าก่อนไอ้ป่ามันก็บอกว่ามันไม่ได้รับผิดชอบส่วนนี้ อืมมันเป็นของไอ้นี่โทษเขาเดี๋ยวเราโทษเขาให้วัดกันเลยให้ให้มันตามให้ ว่าหอดใจแล้ว อ่ามาดูช่างนาย ช่างนายทำอะไร มา ขอยอดวิวหน่อยนายขอยอดวิวหน่อย
เข็นรถให้หน่อยแป๊บนึง
เออ เออ
สี่คนมามามาเข็นรถแป๊บนึง
เอาเข็นรถเร็ว เข็นรถโอ้ยกล้วย หวานแล้วเนี่ยถ้าสุกเนี่ยเนี่ย สุกก็มี ช่างบี ช่างบีไปไหนแล้ว อ๋อมาดูช่างบีก่อนช่างบีกำลังเตรียมพ่น ช่างบีหายไปไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยกำลังเตรียมพ่นครับ ช่างบีกำลังจัดงานพ่นนะครับนี่ห้องพ่นของเรา เปิดไฟสว่างโร่เลยครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดพ่นลุงแองลุงแองบ่เอาบีกับบ้านเด็ อ๋อช่างบีกับบ้านลุงแองจัดให้โอ้ยนึกว่าใคร อ่าฝากกดติดตามให้ด้วยนะเอ้า เอกสารล้นไหนล่ะโอ้โหนะโอ้หามไง ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม